ตั้งโลกตั้งโลก เห็นไหมเห็นร่องไหม ตามร่องนะอย่าออกซ้ายขวา
ตามร่องตามร่องตามร่อง
สองห่างสามเก้าห้าเก้า
ถึงมันจะยากแค่ไหน เราก็ต้องทำ เราต้องปักธงชาติ พื้นที่นี้คือมันเป็นความหวังของคนทั้งชาติ
สิ่งที่เขาพยายามจะทำมาตลอดก็คือการปักธงที่สามห้าศูนย์
แต่ปณิธานที่เราตั้งไว้ด้วยกันคือ เราต้องทำให้สำเร็จแล้วก็ปักธงเอาแผ่นดินเราคืนมาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่เคยเสียดาย เนินนั้นต้องเป็นของไทยให้ได้ ธงชาติไทยต้องขึ้นให้ได้
ก็อยากขอบคุณแกที่แกยื้อให้ผมออกมาได้ครับทั้งสองคนเลยครับยิงป้องกันให้ผม
เราใช้คน แลกไปสองคนกับการได้อธิปไตยที่เนินสามห้าศูนย์มา เพื่อนพี่น้องร่วมรบบริเวณแนว ทำสำเร็จ
มันยิ่งใหญ่มากครับ ที่ได้เนินสามห้าศูนย์มาก็เพราะทั้งสองคน
หลังจากเดินก็ก็บอกเหมือนกันนะว่าเออน้องพี่พากลับบ้านแล้วนะ สำเร็จสำเร็จแล้วที่ที่หมายสำเร็จแล้วเราปักผมเรามาปักธงพร้อมกัน
จุดสูงสุด มันก็จะเป็น ความทรงจำและไม่มีวันลืม
จะจารึกไว้ จดจำไม่ลืม
อย่าหวั่นไหวกับจิตที่หวาดกลัว ความสูญเสียคืออนิจจัง แต่ความกลมเกลียวคือกำลัง ใจหลายร้อย ที่แยกกันอยู่ เมื่อนำมารวมสนิทแนบเป็นใจเดียวกันแล้ว ข้าศึกนับพัน ก็จะเอาชนะได้
หนึ่งชีวิตขอพลีเพื่อแผ่นดิน ดวงใจ ทวินแต่เพียงเธอ เมื่อมีภัยรุกรานจะต้านทานเสมอ ขอเธอ จงอย่าหวั่นไหว หนึ่งชีวิตขอสู้จนชีพวายหนึ่งใจไม้ เพียงให้ชาติเป็นไทย ตอบแทนคุณพื้นดินแม้สิ้นลมหายใจ วีรกรรมจะจารึกไว้ จดจำไม่ลืม หนึ่งชีวิตขอพลีเพื่อแผ่นดิน หนึ่งดวงใจทวินแต่เพียงเธอ เมื่อมีภัยรุกรานจะต้านทานเสมอ วีรกรรมจะจารึกไว้ ให้จดจำไม่ลืม